ตอนนี้ 4:20 น.หรือ 4:30 นั่นแหละนะกว่าจะเสร็จ เสร็จแล้วก็ 4:30 นะครับตอนนี้ก็ ไปครับ 4:30 ครับพี่น้อง ทีมงานโทรหนึ่งเราก็ ยังไม่มีใครตื่นครับไม่ตื่นเลยผมตื่นมาคนแรกเลย เพราะว่าฝั่งโน้นโน่นครับแล้วก็ในบ่อก็ ไม่รู้ว่าทีมไหนนะทีมงานพี่โกะหรือเปล่าเสียโกะหรือเปล่าลงไป ตี 4เมื่อกี้ดูนาฬิกามัน 4:20 น.นี่ล้างหน้าแปรงฟันอะไรเบ็ดเสร็จหมดแล้วน่าจะประมาณสัก 4:30 ได้ตอนนี้ โอ้ตาโบหมดแล้วครับ ตาโบหมดแล้ว ลุย เพราะว่างานมัน เร่งนะครับงานมันเร่งแล้วก็ ทั้งหมดนี่เขาก็ให้เราหาดินเอง หมดดินตัวนี้ก็คือหาดินเองนะครับ ก็พยายามหาดินอยู่ตอนนี้ พื้นที่ถมมีอีกเยอะครับ พื้นที่ถมมีอีกเยอะแล้วก็ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เงินเขาก็มีให้เราอีก นะครับ แต่เราจะหาดินได้ไหม เพราะว่าดินก็คือเขาซื้อให้เราแค่2แปลงนี่ครับ เพราะว่าอีกแปลงหนึ่งตอนนี้คือ มัน เจ้าของที่เขาเปลี่ยนใจนะครับ เจ้าของที่เขาอยากได้เยอะ ก็อย่างว่าเนาะมันเป็นพื้นที่เศรษฐกิจไปแล้วอะตอนนี้ก็คือเขาก็มอง ใครเขาก็อ่านขาดหมดอ่านมองว่าคุณอยากได้คุณก็ต้องเพิ่มเงินให้ คุณไม่อยากได้เราก็ไม่ขายอะไรประมาณนี้คือเขาต้องการขายหมดทั้งแปลงของเขาอะที่เขามันมี25 ไร่ เขาอยากขายหมดเลยเขาไม่ขาย ครึ่งเดียวไง เขาไม่ขายครึ่งเดียว ทาง ของทาง ผู้บริหารบ่อดินนี่เขาอยากได้แค่14ไร่ แต่ทางนู้นเขาจะขายทั้งหมดเลย25ไร่ ราคามันเลยไม่ได้กันครับ ตกลงกันไม่ได้ก็ สัญญาเลยไม่มีไม่เกิด ทีนี้เขาก็เลยเปลี่ยนใหม่ว่าให้ทางรถดำรถแมคโคร นะครับใครที่ อยากจะถม ก็ให้หาบ่อดิน หาดินเองนะครับหาดินเอง นี่ทีมงานตัวหนึ่งก็ กำลังหาดินกันอยู่ ไม่รู้จะได้หรือเปล่า ถ้าไม่ได้ก็ต้องอาศัย คนในพื้นที่ ในหน้า หรือไม่ก็ เขาเรียกว่าอะไร ทีมงาน ที่นี่เนี่ย เอาพาลงไปดูข้างล่างครับ เดี๋ยวผมพาลงไปดูข้างล่าง อันนี้แมคโครฝั่งโน้นก็ วอร์มเครื่องแล้วอีกคันหนึ่ง เป็น2คันแล้วนะครับ ลงมาทำงาน ฝั่งนี้ก็จะเป็นทีมเสียนะ ตักให้จับพ้นก่อนเลยคนแรก ไปเร็ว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  เร็วเร็ว หยอกล้อกันแต่เช้า ตี 4:30ครับ นาฬิกา ดูฝั่งนู้นครับ ฝั่งนู้นก็วนกันไม่รู้จะวนที่ท่าไหนล่ะ เอ็ดแอดแอดเอ็ดแอดแอด ได้ข่าวว่าแม่บ้านมาด้วยนะเนี่ยโอ้ ตายแล้วเสียเทียน นี่ครับเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเอ้ยลูกเมียหมู่เจ้าอยู่บ้าน เบิ่ง ลูกหลานเบิ่งผัวเบิ่ง อ้ายหมู่เจ้าน้องหมู่เจ้าเฮ็ดการเฮ็ดงานเด้อพี่น้องเอ้ย นี่แหละครับย้อนว่าอยากได้ครับอยากได้อยากมีนำเพิ่น ก็ต้องแบบนี้แหละครับผม ย้อนอยากได้อยากมี โอ้ครับฝั่งหนึ่ง แต่ละคันครับก็ ประดับประดาไปด้วยแสงสีเสียงแล้วกันนะ บางคันก็สายบันเทิงจริงๆครับ เครื่องเสียงบึ้มบั้ม คันก็ ไม่ได้แต่งไม่ได้อะไรก็มีนะ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบ นะครับ โอ้ สายพานบว่าขั้นใดล่ะครับของผมก็ยังห้องแอดแอดเลยสายพานก็เลย มาแล้วครับลงมาอีกทีมแล้ว แกะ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 มาได้หนึ่ง ไปเสียเทียนให้มันได้30เด้อ ให้มันได้30เที่ยวไป ไปแล้วครับ FRR เราไปแล้ว กำลังเหลือหลายครับ กำลังดีมากเลย Isuzu FRR เนี่ย โอ้สับสอง ปลาลูกเพ่โหดเลย สับสองไปเลยครับนุ่น ไปมาถอยมาถอยมา ถอยมาถอยมา ถอยมา เอามาอีกอีกไปไประวังซ้ายนะถอยมาถอยมาพี่พี่ อีกอีก เออ ไหลกลับแล้วรถนั่น ถอยไหม ถอยไหมมันมาถึง เออ อยู่กับ PC 200 ครับ เดี๋ยวเราจะไปตั้งลำ เพื่อที่จะถอยเข้ามาใส่ดินกับจานออนจานอ่อน โอ้ย ผมเรียกจานอ่อนครับ แต่ชื่อจริงเขาชื่อออน สำหรับพี่ๆน้อง FC ท่านใดที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ไปเดี๋ยวเราไปใส่ดินครับ โอ้เยียกอากเยียกอากเลยผมอะ โอ้ยเยียกอากที่เบรกมือแมวลง เอ้ย ประจำเลยผมนี่ มันมองไม่เห็นซ้ายนะครับ ซ้ายมันมืด เลยมองไม่เห็น เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับสำหรับคลิปนี้ลาก่อนครับ